สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม AutoChess นะ MOBA เกม MOBA เกมใหม่นะครับ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนี้เองนะครับ ก็เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงมาดูกันในเกมดีกว่าครับ นี่ผมกำลังล็อกอิน อ่ะโอเคนะครับ เริ่มจากหนึ่งไปพร้อมกันเลยนะครับ ดูดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการเล่นนะฮะ เหมือนเกมทั่วๆไป โอเค การเดินซ้ายขวานะครับ เกมแนว MOBA ก็หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีแหละครับ เดี๋ยวเราข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกันเนาะอ่าโอเคนะครับ โอ้โห อ่า อารมณ์เขาที่ผมดูในใน TikTok มาเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนกับ Dota นะครับ เกม Dota หรือ .A นี่เองนะครับ ผมติดปากเรียก .A นะครับ <laughs> โอเค เป็นการซื้อไอเทมด้านขวานะครับ ก็ยิงป้อมปกติเดี๋ยวเราลองชมกันไปเพลินๆแล้วกันนะครับผม อืม อัพ skill ไป โอ้โห skill เพียบเลยอืมอันนี้เขาบังคับเข้ามานะครับ ตอนแรกเลย test กับ bot นะครับ อ่ะเอาอีกแล้วปลดล็อกฮีโร่ใหม่
May the tune of Spirit Rhino protect our warriors.
เออผมไม่ได้เล่นนานนะ ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ละเอาขอให้เราเจอเลยนะครับเนี่ย ไป อืม บรรยากาศมันเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนแอคเลยนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้มันอะไร เทลอันอันนาร์เหรอ ใช่ไหม ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับ เฮ้ย มันเกม มันเหมือนเกมอะไรกันแน่นะ ตัวนี้เหมือนไอ้ตัวกิลเดอร์เลยนะครับ กิลดอร์ กิลเดอร์อะไรเนี่ย ผมเลือกเอาแต่ใจก่อนนะครับอืม นี่คืออะไร อันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เพราะผมเพิ่งเข้ามาเล่นพร้อมกันนะ ไป นี่คือฝั่งซ้ายคือทีมของเรานะครับ ฝั่งขวาคือทีมของเขา มี น่าจะเป็น player แล้วนะครับ ดูจากการตั้งชื่อนี่ อืม มาถึงก็ให้ลุยเลยนะครับ สิบสองความเร็วโจมตี เราไปเลนล่างนะครับ ก็เกมนี้มันเป็นมังกร เรียกมังกรมาส่งของนะครับ เวลาซื้อของ มีการกินต้นไม้ โอ้ย แมปเขาสวยอ่ะ นี่คลิปป่านะ ไปดูคลิปป่า จริงๆเมื่อกี้สอนก็ไม่ได้มีสอนอะไรเยอะนะครับ มันมีสอนแค่นิดเดียว สอนแค่แบบ อัพ skill แล้วก็ยิงนะครับ ปิ้ว โอ้โหตัวนี้ยิง creep อย่างดีนะครับ กระตุกครับ กระตุก <laughs> อาจจะยังไม่ค่อยแบบ นิ่งสักเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ลองดูกระตุกนะครับ อ๋อ มีปุ่มให้ยิงป้อม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยน่าจะเป็นแอคนะครับ ตัวเนี้ย แอคตัวที่ชอบดูดมอน โอ้มีการ first กันเกิดขึ้นแล้วนะฮะ จังหวะนี้ ครับผมจะยิงธนู อันนี้เป็น buff นะครับ อุ้ยทำไมเพื่อนเราเล่นเหมือนเล่นมานานแล้วเลย <laughs> ตีป้อมครับ ตีป้อม ป้อมมีเลือดให้เห็นด้วย แปดร้อยแล้ว แปดร้อยแล้ว อืม เออใช่เกมแบบมันมีเวลากลางคืนด้วยนะครับ มีกลางวันกลางคืนด้วยนะ สมัยก่อนมันมีแดกคูล่านะครับ ดูเพื่อนเราครับ เรียกมังกรมาส่งของด้วยอย่างเทพนะฮะ ทีมเราคนนี้จะเล่นเป็นอยู่นะครับ นี่ปักหวาดนะฮะ เปิดแมปเปิดแมป อ๋อ เราลืมเรียกมังกรมานะครับ <laughs> ของเต็มตัวมังกรแล้วเนี่ยมังกรกำลังบินมาแล้วครับเนี่ยดูจากแมป นี่มังกรเรา เฮ้ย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  เฮ้ยถอยถอยถอย เดี๋ยวไปรับของกัน เออ มาดิครับ อ๋อแค่กดตัวมังกรมันก็วิ่งมาหาเรานะครับเดี๋ยวปักหวาดกัน ชึบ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 อืม นี่มาใช้ฟังก์ชันเพื่อกลับฐานครับ เราไม่กลับนะครับเรายืนนานเลยนะครับ ผมตีป้อมอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ คนนี้เขาค่อนข้างพอจะเล่นเป็นนะครับถ้าเป็น player น่าจะแบบ อือหือ นะครับผมดันขวายาวเลย โอ้เช้าแล้วโอ้อย่างเฟี้ยวนะครับ นี่ถ้าถ้าเล่นสูงๆเนี่ยมายืนอย่างนี้ก็ เรียบร้อยนะครับผม <laughs> เขาจะไม่มาอะไรกันเลยใช่ไหมครับ จบเลยกัน <laughs> รีบครับรีบครับเกมมันกระตุก เราถือว่าเป็นการตัดคีย์ตรงกลางถ้ายังไม่มีฮีโร่มาผมยืนยิงอยู่เงี้ย ทำไมเขาไม่มากัน เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามังกรจะโดนยิงไหม มาแล้วครับหนีครับ หนีไปพร้อมกับความกระตุกนะครับ มาดิ ไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้ป่ะครับ โอเค สู้ได้นะครับ น่าจะได้จากไอเทมมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ มันก็จะเกินปุยมุ้ย <laughs> ที่ไม่ถอยเพราะว่าห้าวครับ อืม โอ้โห ค่อนข้างเสียอรรถรสเหมือนกันนะครับผม สงสัยสเปคผมไม่ถึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับโทรศัพท์ เอ่อ เดี๋ยวลองตั้งค่าดูหน่อยแล้วกันเนาะ เอ่อ กราฟิกนะครับ กราฟิกลงไปที่ สามสิบ frame rate เหลือ สามสิบ พอละ เอ้า เออ สักครู่นะครับทุกคน อ่ะ โอเคนะครับ ผมลองปรับ frame rate ให้มันต่ำลงเหลือ สามสิบ ก็ยัง อุ้ยข้างล่างเขามาแล้วครับ ข้างล่างเขามาแล้ว พาเดินเล่นดู map หน่อยครับ ไหนดูมังกรมังกรอยู่ไหนเอ่ย ไหนว่า ตายตายตายครับ ทางเข้ามันอยู่ไหนวะอุ้ย โอ้โหค่อนข้างเสียอรรถรสเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่างหน้าต่างเกมกันดีกว่านะครับ หน้าหลัก เดี๋ยวนะ โอ้โห ดูดิครับทุกคน อันนี้ผมโหลดมาเล่นผมก็อัดเลยนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าไม่อัดมันจะกระตุกไหมนะฮะ เวียนหัวไหมครับทุกคน ขออภัยครับ อยากให้เห็นแบบแบบจะๆกันเหมือนกันนะครับว่า เดี๋ยวเราพยายามจะรีบจบเลยแล้วกันเนาะ ยื้อไปก็ ก็เดี๋ยวจะเวียนหัวกันเปล่าๆ เอา โอเคครับ โอ้โห ผมก็ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ น่าจะแบบ มือถือผมประสิทธิภาพต่ำไปนะครับ อ่า โอเค เอ็ม วี พี ก็เป็นคนที่สองนะ โอ้ เก่งจัง ไปดูหน้าแรกกันดีกว่า อืม ยังมีบังคับเล่นอยู่อีกตาหนึ่งด้วยนะครับ งั้นเอาอีกสักหนึ่งตาแล้วกันนะ ไป เหมือนตัวนั้นเลยเนาะ God of Thunder เหรอ อ๋อ เซอุสเหรอครับตัวนี้ เดี๋ยวลองไปดู skill กัน โอเคครับ มาตาเกมที่สอง จริงๆเราจะพามาดูหน้าหลักนะครับของตัวเกมว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่น่าจะอีกสักพักใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นเกมที่สองแล้วเดี๋ยวปิดคลิปเลยกันนะครับ ไม่งั้นมันจะยาวไป จริงๆด้วยครับ เป็นเซอุสจริงๆด้วย โอเค ถ้ามัน smooth อย่างนี้ก็โอเค ไม่มีปัญหา ทำไมหมีแพนด้าเขาถึงมาเลนกลาง หรือว่าเราต้องไปข้างล่าง ไปข้างล่างก็ได้ครับ อืม อืม กระตุกครับผม พอดีเราเจอเต่าอยู่กลางทางครับ มีเล่นป่งเล่นป่าด้วยครับ น่าจะชำนาญ
Our turret is under attack.
โอ้ยผมมันเล่นกระตุกอะครับทุกคน
First blood.
อะ ยังไงเนี่ยทำไมกระตุกขนาดนี้ฮะ อ๋อรับประทานต้นไม้เป็นการเพิ่มเลือดนะครับ อือหือป้อมยิงอย่างแรง
Our turret is under attack. Our turret is under attack.
ก็สนุกดีนะครับ ถ้ามันแบบ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะก็ <laughs> กระตุกเยอะนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะเวียนหัวนะ ฝากกดติดตามพ่อบ้านเล่นเกมด้วยนะครับ ก็ ใครเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่ากระตุกไม่กระตุก ยังไงบ้าง <laughs> บ๊ายบายนะครับ